นี่ครับผม เด็กฝึกหัด เอาอันแมคโครขึ้น6 ล้อ จะรุ่งหรือจะร่วงไปเมืองกันครับ ภาพกีฬามันๆอาจจะมีซอสเด็ดก็ได้ นี่ครับเถ้าแก่เพิ่น เกาหัวยอกๆได้เนี่ย เอามึงเอา แบบไหน
เออมันต้องขยับแขนหาด้วยเออดึงเข้ามาว่ะนี่
ดึงเข้ามา
กดขึ้นอีกกดขึ้นอีกวัน เอาอีกเอาไปอีกจังหน่อย
ตัดสินใจได้ไม่ต้องมาถามรู้เดี๋ยวมันล่ม
ตัวเดินมันอยู่ซื่อนี่มันยังถือว่าตกนี่ตัวเดินมันเขามาอยู่เสาดำนี่ คือปลอดภัยทุกประการบ่มีหยังเลยคันตัวเดินอยู่ซื่อหัน กดโดนขึ้นเออพ่อวันนี้พ่อ แขนยกแขนเออ
เนื้อ
เวลาจะวิ่งอ่ะพยายามไปทางเพราะประตูจะของตัววิ่งไปมันหาเปิดประตูไว้รถโถผ้าโถคนโถจากรถเตะ
โอ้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 
แล้วตัววิ่งไปหาตัวเข้าบ่ได้คือประตูนะ นี่คือหลักสูตรมันนะครับ
โอ้ย้ำออกย้ำออกไง
บ่แล้วหาเกิดเขาบ่ได้มีประตูมาโถบ่ได้โถออก บ่
<laughs> โอ้ย้ำสวิงไปทาง
ตัววิ่งมาทางพี่เอาทางนี้มาว่าน่ะนะบ่ต้องทางประตู
ว่าย้ำเขาโตจะสิโตมาทักพี่
แม่นโถเข้ากับบ่ได้ออกนั่นนำนะ
บ่ห่วงรถได้ห่วงคนเดียว
ยางแล้วไอ้คือไม่ยากเปลี่ยนกันมาผมไปเหยียบดอก
ครับฮัดครับไอ้สแกนมัน
เหยียบ เลย
หัดอันคนงานใหม่
เปิดไว้แล้วว่างไว้แล้วต้องเหยียบเราบ่มีไหลมันล็อกคืออย่างนี้
พอ ว่าปล่อยงานมาได้สแกว่าสิกินข้าวเช้าแล้วบ่ได้กินมันต้องเอารถต้องมาเอา6 ล้อแล้วต้องมาเอาไมโครขึ้นอีหยังมาเนี่ย
เออบ่เป็นหยังบ่ต้องตกใจขึ้นไปเลยกดไปที่ดันเรือ เรือนี่เป็นหยังน่ะเห็นบ่
ฝึกหัดครับ ถ้าแกจะกินข้าวเช้าก็บ่ได้กิน
ใจคอก็นะ
ก็เลยต้องมาสอนลูกน้อง
แม่
นี่ครับผม อ้าว โอ้ <laughs> เอาละวันเนี่ย เป็นอาเซนวิธี ไปเลยเดี๋ยวไปถ่าคุณเน่เดี๋ยวนั่งไป
เดี๋ยวมันมีมอเตอร์ไซค์มาก่อน